คลิปวิดีโอนี้นะครับผมมีเทคนิคการเทรดทองคำนะครับด้วย indicator ตัว Alligator นะครับเราจะใช้คู่กับในส่วนของ CCI ขั้นตอนการทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันในคลิปเลยครับสวัสดีพี่น้องชาวเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับกลับมาพบกันนะครับสำหรับอาทิตย์นี้เนี่ยผมมีเทคนิคการเทรดทองคำนะครับโดยเราจะใช้ indicator 2ตัวครับก็คือตัว Alligator กับตัว CCI และกลยุทธ์ในวันนี้นะครับเพื่อนๆสามารถนำกลับไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งในส่วนของ Stock Forex แล้วก็ Crypto ครับ ในส่วนของ part แรกนะครับเรามาทำการติดตั้งตัว Indicator กันก่อนนะครับ indicator นะครับตัวแรกที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Alligator นะครับ สำหรับตัว Alligator นะครับค่าเริ่มต้นนะครับที่เราจะเซตนะครับเราใช้เป็นค่า default ครับไม่ได้มีการปรับตั้งอะไรนะครับ Indicator อีกตัวครับที่เราจะใช้ก็คือตัว Moving Average นะครับตอนนี้เราจะใช้ Moving Average นะครับ period ที่200ครับผมกำหนดให้เป็นในส่วนของตัวสีเหลืองนะครับ และ Indicator ตัวสุดท้ายครับที่เราจะใช้กันในวันนี้ก็คือตัว CCI ครับ สำหรับตัว CCI นะครับผมใช้ period ที่14ครับแล้วก็ตัว level นะครับจะใช้อยู่ที่ -100 กับ 100 เท่านี้ครับก็เรียบร้อยสำหรับการติดตั้งตัว Indicator นะครับที่เราจะใช้เทรดในวันนี้เดี๋ยวภาพรวมในการเทรดในวันนี้นะครับเราจะใช้ตัว Indicator ตัว Alligator นะครับดูคู่กับในส่วนของตัวเส้น EMA 200 นะครับในการแบ่งเทรนในเรื่องของการเทรดทั้ง Buy และ Sell ครับแล้วเราจะใช้ในส่วนของตัว CCI นะครับดูเรื่องของการกลับตัวของราคานะครับมาเข้า ออเดอร์ในส่วนของ Buy และ Sell ครับ รายละเอียดนะครับการเปิดออเดอร์แบบ Step by Step เนี่ยเดี๋ยวเราไปดู part ถัดไปกันเลยครับ หากเพื่อนๆสนใจที่จะสนับสนุนช่องของเรานะครับโดยการสมัครเปิดพอร์ตภายใต้ลิงก์ที่ผมแนบใน Description เพื่อนๆสามารถรับ EA ที่มีฟังก์ชันพิเศษเพิ่มเติมได้โดยนะครับ EA ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีการกำหนดวันหมดอายุ และจะมีฟังก์ชันสำหรับ MM ครับก็คือการกำหนด Risk per trade รวมถึงนะครับตัว Indicator ต่างๆเนี่ยสามารถปรับตั้งได้และที่สำคัญครับท่านสามารถขอรับ EA พิเศษที่ผมทำเฉพาะผู้ที่ทำการสนับสนุนช่องของเราได้เท่านั้นนะครับ ครับแล้วใน part นี้นะครับเราจะมาดูการเปิดออเดอร์ทั้ง Buy และ Sell กันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับสำหรับการเปิดออเดอร์ Buy ครับเรา confirm ตัว Indicator ตัว Alligator ครับสำหรับเส้น Alligator สีฟ้านะครับต้องอยู่สูงกว่าเส้น EMA 200 ตรงนี้จะเข้าเงื่อนไขในเรื่องของการเปิดออเดอร์ Buy นะครับ จากนั้นครับ step ที่ 2 ให้เราไปทำการ confirm ตัว Indicator ตัว CCI สำหรับตัว CCI นะครับเราจะต้องหาจังหวะที่ตัวเส้น CCI เนี่ยมีการตัดเส้นเลเวลลบ100 ขึ้นมานะครับ ถ้าเราพบแล้วนะครับพร้อมกันทั้ง2 step นะครับในขั้นตอนที่3เนี่ยเราจะทำการเปิดออเดอร์ buy สำหรับกลยุทธ์นี้นะครับเราวาง stop loss ที่ตัว low นะครับย้อนกลับไปนะครับ3แท่งครับ low ไหนต่ำสุดเราใช้ low นั้นเป็นตัวเส้น stop loss ครับและสำหรับกลยุทธ์นี้นะครับเราจะวาง TP นะครับใช้ RR นะครับอย่างน้อยที่ 1.5 เท่าครับจะเห็นได้ว่าออเดอร์ไม้นี้เราก็สามารถ TP ไปได้นะครับแล้วก็ราคานะครับจะเห็นได้ว่ายังคงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเราสามารถวาง TP ได้มากกว่า 1.5 เท่านะครับเดี๋ยวเรามาทวนในส่วนของขั้นตอนการเปิดออเดอร์ buy ซ้ำกันนะครับ step แรกครับตัวเส้น Alligator สีฟ้านะครับต้องอยู่สูงกว่าเส้น EMA 200 ครับตรงนี้เป็นการบอกว่าทิศทางของราคานะครับอยู่ในเทรนของขา buy หลังจากนั้นครับเราไป confirm ในตัว Indicator ตัว CCI นะครับเราจะหาจังหวะกลับตัวของราคานะครับโดยเราจะดูให้ในส่วนของ CCI เนี่ยมีการตัดเส้นเลเวลลบ100 ขึ้นมานะครับเมื่อเราพบเจอทั้ง2 step พร้อมกันนะครับให้ทำการเปิด Order Buy ในกราฟแท่งถัดไปครับและเราใช้ Stop Loss เป็นตัว low เดิมของตัวกราฟนะครับย้อนกลับไป 3 แท่งนะครับรวมถึงนะครับ TP เราวาง RR ที่อย่างน้อย 1.5 เท่าครับสำหรับการเปิด Order Sell นะครับขั้นตอนแรกครับเช่นเดียวกันเลยนะครับเราจะไป confirm ในส่วนของตัว Indicator Alligator ตัวเส้นสีฟ้าก่อนสำหรับตัวเส้นสีฟ้านะครับต้องอยู่ต่ำกว่าเส้น EMA 200 ครับตรงนี้เป็นการ confirm ว่าทิศทางราคานะครับจะเป็นไปในส่วนของขา sell จากนั้นให้ไป confirm ตัว Indicator ตัว CCI สำหรับ CCI นะครับเราจะรอจังหวะที่ตัว CCI เนี่ยมีการตัดเส้นระดับตัว 100 ลงมานะครับเราพบทั้ง2 step พร้อมกันนะครับทั้ง 1 และ 2 นะครับจากนั้นเราจะทำการเปิด Order Sell ในกราฟแท่งถัดไปนะครับสำหรับตัวการเปิด Order Sell นะครับ Stop Loss เราจะวางที่ตัว High เดิมย้อนกลับไป 3 แท่งนะครับ High ไหนสูงสุดเราใช้ High นั้นเป็นตัวเส้น Stop Loss แล้วก็ TP ครับเราวาง RR อยู่ที่อย่างน้อย 1.5 เท่า ครับ จะเห็นได้ว่าออเดอร์ไม้นี้เราก็สามารถ TP ไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทวนในส่วนของขั้นตอนการเปิดออเดอร์ sell ซ้ำกันนะครับ ขั้นตอนแรกครับ confirm ตัว Alligator ตัวเส้นสีฟ้านะครับ ต้องอยู่ต่ำกว่าตัวเส้น EMA 200 จากนั้นไปดูในส่วนของ CCI สำหรับ CCI นะครับ ต้องมีการตัดเส้นระดับ 100 ลงมานะครับ เมื่อพบเจอแล้วนะครับ ในกราฟแท่งถัดไปให้เปิดออเดอร์ sell นะครับ แล้วก็วาง stop loss ที่ตัว high เดิมย้อนกลับไป 3 แท่ง ส่วน TP เราใช้ RR อยู่ที่ 1.5 เท่านะครับ หรือมากกว่านั้นก็ได้ครับ และสำหรับกลยุทธ์ในวันนี้นะครับ ผมนำไปเขียนเป็น EA และทดลองรันในตลาด 1 ปีนะครับ ผลที่ได้นะครับเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูใน part ถัดไปกันเลยครับ ครับและสำหรับผลการ backtest นะครับ ผม backtest ที่ตัวทองครับ โดยใช้ time frame ที่ H1 นะครับ ระยะการ backtest ก็ 1 ปีนะครับ ในช่วงเดือน 4 ปี 2023 จนถึงเดือน 4 ปี 2024 นะครับจำนวนการเปิดออเดอร์นะครับ ทั้งหมด 269 ออเดอร์ด้วยกันสำหรับเปอร์เซ็นต์ winning นะครับ จะอยู่ที่ 45%ครับสำหรับ RR นะครับ ในตอนที่ผมเซตสำหรับการ backtest นะครับ จะอยู่ที่ 1 ต่อ 1.5 เท่าครับ Maximum Drawdown อยู่ที่ 29%ตลอดระยะการ backtest นะครับ ได้ Profit ไปทั้งหมด 72%ด้วยกันครับ และกลยุทธ์นี้นะครับ เหมาะในช่วงที่ตลาดเป็นเทรนในส่วนของค่าเริ่มต้นที่ผมใช้ setup ในส่วนของการ test นะครับ ใช้หลอดอยู่ที่ 0.05 ครับ เงินเริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 US ดอลลาร์ ในส่วนของ strategy rank นะครับ จะอยู่ที่ 3 ดาวด้วยกันครับ เพราะว่า R มากกว่า 1 ต่อ 1 เท่านะครับ maximum drawdown น้อยกว่า 30%และตัวเปอร์เซ็นต์ profit มากกว่า 10%ครับ หากเพื่อนๆนะครับสนใจ EA นะครับอยากจะได้ไปทดลองใช้นะครับ ก็ติดต่อขอเข้ามาได้ทางอีเมลที่ผมแนบไว้นะครับ อย่าลืมนะครับทำการ back test นะครับ forward test รวมถึงทำการ optimize ค่าก่อน และสุดท้ายนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยครับ และอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่ผมจัดทำในทุกๆ สัปดาห์สำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเทรด สวัสดีครับ